สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Rider Story Travel นะครับ บันทึกการเดินทาง อี พี ที่ สิบแปด วันนี้เราจะ One Day Trip นะครับ ไปเที่ยวทะเลกันที่จังหวัดเพชรบุรี ระยะทางวันนี้นะครับ ที่เราใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ โลนะครับ เพื่อจะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดเพชรบุรี เราออกเดินทางกันมาตอน แปดโมงครึ่งนะครับ เราก็จะใช้เส้นทาง อำเภอบ้านโป่งนะครับ เข้าตัวเมืองราชบุรีนะครับ แล้วก็ตัดเข้าเพชรบุรี วันนี้เรามีสอง mission ด้วยกันนะครับ mission แรกเราจะไปเที่ยวกันที่หาดชมวาฬ เสร็จจากเที่ยวที่ทะเลหาดชมวาฬเสร็จแล้ว mission ที่สองนะครับ เราจะไปหาของกินกันที่องค์พระปฐมเจดีย์เดี๋ยวขอแวะพักเติมกาแฟสักครู่นะครับ แล้วเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับไปครับ ออกเดินทางกันต่อ เรามุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดเพชรบุรีกันเลยเราก็มาพักรถกันรอบที่สองที่ปตท.นะครับ ที่เพชรบุรี หาร้านยัง ร้านไหนอะ
ครัวบ้านต้นไม้ซีฟู้ด
จุดหมายแรกนะครับ เราจะไปกันที่ครัวบ้านต้นไม้นะครับ บ้านแหลมนะครับ ไปครับ เราศึกษาเส้นทางเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลุยกันต่อเลย เราเดินทางไปที่ครัวบ้านต้นไม้นะครับ ก็เวลานี้ก็ประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับ
ไฟแดงจ้าเร็วๆหน่อยได้ไหม เดี๋ยวนี้ใช่ไหม อ๋อนี่ไง โอ้โหคน เฉียดแค่ คนเพียบเลย จะมีโต๊ะนั่งมันนะวิ นี่เราน่าจะไม่ได้กินนะ ไว้โอกาสหน้า กำลังดูร้านใหม่นะเลิกเลยเลิกเลย ไปแล้วทุกคน ร้านใหม่ คิวเยอะครับร้านนี้ โอกาสหน้ามาใหม่ดีกว่า
เดี๋ยวเราย้ายร้านไปอีกร้านนึงดีกว่านะครับ เพราะว่าคนเยอะมากร้านนี้นะไม่ได้นั่ง เราก็หากันมาจนเจอร้านชื่อร้านเจ๊ตุ๊กนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรับทานอาหารก่อนแล้วเดินเดินทางกันต่อนะครับ เราออกจากร้านนะครับ แล้วก็มุ่งหน้านะครับ เส้นด้านในนะครับ เพื่อจะไปที่ หาดชมวาฬนะครับ ใกล้ๆกับหาดเจ้าสำราญนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศในหาดกันดีกว่าครับ ไปกันเลย ที่หาดชมวาฬก็จะมีร้านค้าแล้วก็อาหารนะครับ สั่งให้บริการนะครับ แล้วก็เก้าอี้นั่งเนี่ยก็คิดตัวละ สามสิบบาท ครับต่อตัว เข้าสู่ mission ที่สองนะครับ เราก็ขับรถนะครับ ออกจากหาดชมวาฬนะครับ เพื่อมุ่งหน้านะครับ ไปที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ จังหวัดนครปฐม นะครับ ซึ่งจากหาดชมวาฬเนี่ย ไปถึงองค์พระนะครับ ใช้ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กิโลนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุยหาของกินที่องค์พระกันต่อกันเลย ร้านแรกนะครับที่เรามาทานกันก็คือ ร้านชอหอยทอดนะครับ สั่งเป็นกระเพาะปลาแล้วก็ อส่วนทะเลนะครับ สองอย่างราคา สองร้อยห้าสิบบาท จากของคาวนะครับ เราต่อด้วยของหวานนะครับ ด้วยไอศครีม นะครับ ร้านเด่นชัยนะครับ เราสั่งเป็นไอศครีม มะนาวกับเยลลี่นะครับ อร่อยนะครับผม ลองกันดูได้ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือที่เราเดินมาซื้อกันนะครับ เรียกว่าน้ำเหลียงจุ้ย รสชาติดีครับ สดชื่น จบนะครับสำหรับ one day trip ของเราวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝาก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ทริปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อ ฝากทุกท่านติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ